สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr.Nattawat นะครับก่อนเข้าเนื้อหาคลิปทุกครั้งฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องราวของภาพยนตร์ไทยอย่างหนังเรื่องหลานม่านะครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยที่มาแรงไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะครับก็มีกระแสตอบรับที่ดีมากๆเนาะสำหรับหนังเรื่องหลานม่าเนี่ยก็เป็นภาพยนตร์จากทางค่าย GDH นั่นเองนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้เปิดตัวไปในหลายๆประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย สิงคโปร์มาเลนะครับนอกเหนือจากประเทศดังกล่าวแล้วเนี่ยก็ยังไปเปิดตัวที่ฮ่องกงด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องหลานม่าซึ่งทางฮ่องกงเองเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยตัวอย่างหนังเรื่องหลานม่าลงไปในโซเชียลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็จะเปิดฉายจริงในวันที่ 13 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปฟังไปชมคอมเมนต์ของชาวฮ่องกงนะครับหลังจากที่ได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องหลานม่าและได้ทราบข่าวว่าหนังเรื่องหลานม่าจะมาฉายในวันที่ 13 มิถุนายนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์ชาวฮ่องกงกันว่ามีความคิดเห็นอย่างไรและมีความรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ทราบข่าวภาพยนตร์หนังเรื่องหลานม่านะครับสำหรับคอมเมนต์แรกก็ได้บอกว่า ดูหนังไทยเสมอฉันอยากดูหนังไทยหนังไทยอบอุ่นและรักวัฒนธรรมไทย มาที่คอมเมนต์ที่2นะครับ อยากดูหลานม่าเพราะเคยดูหนังไทยหลายแนวหนังสยองขวัญซึ่งทำให้จิตใจของฉันกลัวแทบตายภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์รักสไตล์ครอบครัวเป็นความรักที่ธรรมชาติและบริสุทธิ์หนังแนวนี้อบอุ่นบวกกับเพิ่งรู้ว่าพระเอกไม่ได้ตั้งใจไปดูแลคุณยายตั้งแต่แรกแต่เพียงแค่หวังมรดกของคุณยายและความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองช่างอบอุ่นฉันเชื่อว่ามันจะทำให้ฉันรู้สึกเศร้ามากๆมันคือน้ำตาที่ปนกับเสียงหัวเราะเป็นหนังที่อบอุ่นของไทยอีกหนึ่งเรื่อง มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ หนังเรื่องนี้เป็นภาพสะท้อนที่แท้จริงของทุกๆครอบครัวในสังคมทุกวันนี้ภาพยนตร์แสดงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของชีวิตประจำวันของยายและหลานและอธิบายความสัมพันธ์ความรักครอบครัวที่ง่ายที่สุดแบบไม่ซับซ้อนมันมีรายละเอียดและอารมณ์มันนำพาเราไปสู่โลกที่ดูธรรมดาแต่เต็มไปด้วยอารมณ์เมื่อเรื่องราวดำเนินไปมันค่อยๆรวมตัวเป็นกระแสน้ำอุ่นที่เข้าถึงหัวใจความเศร้าที่มาโดยไม่สูญเสียความอบอุ่น คอมเมนต์นี้ก็อธิบายเรื่องราวของหนังหลังจากที่เขาเองนะครับได้ไปชมแค่ตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้นเองนะครับ มาที่ความคิดเห็นต่อมา หนังไทยเรื่องนี้ดีมาก พระเอกเสแสร้งเป็นหลานที่ดี เพื่อต้องการมรดกทรัพย์สินของคุณยาย ฉันหวังว่าพระเอกจะเปลี่ยนอดีตของเขาและรักคุณยายของเขาด้วยหัวใจ และซาบซึ้งในความหมายของความรัก มาที่ความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า ประเทศไทยมีหนังแนวความรักมากมาย หนังแนวครอบครัวกับน้อยลง ฉันอยากรู้คุณค่าของครอบครัวในทุกภูมิภาคต่างๆ มาที่ความคิดเห็นต่อมา เนื่องจากสถานการณ์การดูแลผู้สูงอายุในฮ่องกงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องปกติมาก จึงมีเคสผู้สูงอายุมากขึ้น มันสะท้อนแรงกดดันในสังคม ถ้าคนรุ่นหลังๆเหล่านี้มีเวลาดูแลผู้สูงอายุมากขึ้น เหตุการณ์ฆาตกรรมในสังคมจะลดลงหรือไม่ ฉันสนใจหนังหลานม่ามากๆ ฉันอยากรู้ว่าสังคมไทยมองประเด็นการดูแลผู้สูงอายุอย่างไร มาที่ความคิดเห็นต่อมา เพราะหนังเรื่องหลานม่าเป็นหนังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างหลานกับยาย การที่ฉันได้เห็นมันจะทำให้ฉันนึกถึงความทรงจำเก่าๆของฉันกับยายที่ขาดอยู่ ฉันอยากจะจดจำมันอีกครั้งผ่านหนังเรื่องนี้ มาที่ความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า รอคอยที่จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ เนื้อหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์ระหว่างยายและหลานชาย สะท้อนให้เห็นว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเกิดวิกฤตครอบครัวรอบตัวคุณกำลังจะช่วยเหลือคุณ ฉันก็อยากรู้สึกเหมือนกัน ดังนั้นฉันจึงอยากชมหนังเรื่องนี้มากๆ มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ได้บอกว่า เพราะตัวอย่างแสดงเนื้อเรื่องที่สมจริง เชื่อว่ามันสามารถบ่งบอกถึงอารมณ์ของคนได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะบทสนทนาระหว่างหลานกับยาย และเพลงประกอบก็ยังเต็มไปด้วยความอบอุ่น มันน่ารักมากๆที่ได้ยิน มาที่ความคิดเห็นต่อมาก็ได้บอกว่า เพราะมันเป็นหนังอันดับหนึ่งในบ็อกซ์ออฟฟิศประจำปีของประเทศไทย และฉันไม่เคยดูหนังไทย ฉันจึงอยากเริ่มเรียนรู้วัฒนธรรมภาพยนตร์ไทยผ่านหนังเรื่องหลานม่า มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ก็ได้บอกว่า ฉันอยากดูหลานม่า เพราะมันไม่ใช่แค่ทำให้ฉันเพลิดเพลิน แต่ยังช่วยบำรุงจิตใจของฉันด้วย เป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนความเป็นจริงที่ชัดเจน และเป็นภาพยนตร์ที่ควรค่าแก่การดูสำหรับทุกๆคนที่มุ่งหวังที่จะเข้าใจวัฒนธรรมจีนและครอบครัว และนี่ก็คือคอมเมนต์คร่าวๆที่ผมนำมานำเสนอในคลิปนี้นะครับ หลังจากชาวฮ่องกงนะครับได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์ และได้ทราบข่าวว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเปิดตัวในวันที่ 13 มิถุนายน หลายๆคอมเมนต์เนี่ยก็เฝ้ารอคอยติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ และหลายๆ คนก็ยังอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้หลังจากที่ได้ชมตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะภาพยนตร์ไทยเนี่ยดังไกลถึงต่างประเทศ ถือว่าเป็นผลงานชั้นยอดจากค่าย GDH เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ